เฮาสิไปขุดมันพี่น้องจักสิได้มันอยู่บ่ แต่เขาขุดเอาเบิดแล้วบ่เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อยู่บ่อนสวนมันเนาะ
เลาะเป็นเลาะพี่น้อง มื้อนี้เลาะเป็นเลาะ เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย
ลุยป่า
บ่ได้อย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งพี่น้อง
มื้อนี้เฮาลุยป่า
แม่น
เอาเพียพี่น้องเอ้ย
บ่าวขอดแห่งห่าวพี่น้อง ไปก่อนหมู่ดงๆ พี่น้องเอ้ย ดงๆ แล้วจ้าพี่น้อง ไฟมันบ่ได้นี่โอ้ย มีอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาขุดมันกันมื้อนี้
มื้อนี้มาขุดมันมานี่
ขุดมันกันต่อพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
โอ้
ได้ใส่
อย่างน้อยก็ได้อย่างหนึ่งนะ
เด้นี่แม่นบ่ล่ะ
แม่น้องกิ๊กมาปลูกไว้พี่น้องเอ้ย
เด้ๆๆ นะ แต่เถอะ เอามาเฮ็ดหวานเนาะ
เฮ็ดหวานกินกะแซ่บ นึ่งกะแซ่บพี่น้อง
เด้น่ะ แซ่บเบิดแหละพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง เห็นไปนี่แหละ มันกี้ก็สิขวดไปนำเนาะ
แม่น เอามือขวดไปเลย นี่เฮ้ย นี่ๆๆ แตกเหิบนี่ เห็นอยู่มันอยู่มันยะเดี๋ยวนี้ ดูพี่น้อง แตกเหิบพี่น้อง พี่น้องคือจะบ่เห็นดอก เพราะว่ามันแดดเนาะ
ไม่ใช่เนาะ
ใส่บัดนี้ <laughs> เออ เด้ นั่นๆๆ โอ้ ลี่เฮาอีก
เห็นมันพี่น้อง
เนาะ มันเนาะ
โอ้ย เสียภาพถือมาดวงเดียวพี่น้อง
เอาอันนั้นนี่มี
เนาะ
สนี่ก็ได้พี่น้อง
เด้อพี่น้อง นี่ๆ ร้อยเมตรขวดพี่น้องเอ้ย
โอ้ หัวมัน
มากับมาขุดเนาะ เอาได้ ลงไว้ เครื่องมันอย่ามันตาย พอได้เอาไปปลูกอีก
มีอยู่บ่น่ะ โอ้ บ่าวขอดกับมานพี่น้อง มานอีกแล้วพี่น้อง ขุดมันพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่ามัน เอิ้นว่ามันหยัง บ้านเฮาเอิ้นว่ามันแก้วเนาะ อยู่ไทยเอิ้นว่ามันหยังวะ เอิ้นว่ามันเทศพี่น้อง อยู่ไทยสิเอิ้นว่ามันเทศพี่น้อง อยู่บ้านเฮาเอิ้นว่ามันแกวพี่น้อง
เออ เขาเจ้าเอิ้นมันเทศเนาะ
แม่น ถ้าเป็นมันแกวอยู่ไทยสิเอิ้นว่ามันหัวมันเผาเนาะ บ้านเฮาเนาะ อันนี้เฮาสิเอิ้นมันแกว มันแกวคือว่ามันเทศนั่นเองพี่น้อง เป็นได้มันอยู่บ่ หาแนวมันไปบ่เป็นพี่น้อง แนวมันไปบ่เป็น เป็นยังสิประมาณพี่น้อง มาปลูกไว้แล้วก็มาขุดเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะได้หน่อยได้หลายเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งยังคามเนาะ ประมาณอยู่บ่
เออ ถามเบิ่งเนาะพี่น้อง ไปหาหยังก็คือขี้สวยแท้ ได้แน่ละหน่อยพี่น้องเอ้ย คือได้แน่ละหน่อยเนาะ ดีกว่าบ่ได้
เอาสุอย่างพี่น้องได้ อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยตื่นกันพี่น้อง น่ะ
อาแม่อาแม่ นี่เด้นี่เด้คือแตกคักแท้นี่ แตกเหือบมันอันนี้พี่น้องเอ้ย เฮาสิปลูกไว้ในคู่แบบว่าเอารถอีแตกรถไถนะไถพี่น้องแล้วสิเป็นคู่แล้วเฮาก็สิปลูกเนาะ ปลูกแต่ยามเดือน 6พุ่นแหละพี่น้อง
มีหัวนะพี่น้อง
ประมาณนั้น หัวบ่ใหญ่
ยามเดือน 6แหละ
ปลูกเดือนใด <laughs> คือเป็นหูไวคือเป็นหัวไวแท้จ้ะ
ก็ปลูกแค่หน้านะก็บ่ได้เป็นน้ำหัว
อืม
ลงหมักม่วง
โอ้ ปลูก2-3 เดือนพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดว่าเดือน 6พี่น้องปลูกวางเดือน 7เดือน 8
มันพี่น้อง ที่ขุดลงไปนี่พี่น้องหัวบักใหญ่เลย
พี่น้องเอ้ย เอาไม้ขุดพี่น้องเสียมีดวงเดียว ส่วนสนีเอามีดขุดพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่าวขอดผู้เดียวได้เสียม คันได้หลายก็เสียเมื่อเห็ดหวานกินพี่น้องเอ้ย หวานมันแก้วแซ่บหลาย ตอนนี้ก็ช่วงแดดบดพี่น้องเอ้ย ชัดเจนเลย
เดี๋ยวว่าซาสนีได้พี่น้องบอกขอนหลอกซาสนียุ่นมาซาสนีก็ตื่นพี่น้องเอ้ย
บักยาว
โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง
ควายไปพี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่บอลนี่มันแตกๆนี่ น่าแตกเหิบมันอยู่มันเยื่องอยู่โอ้ย ผู้คุดนี่ก็ได้เนาะ
เตรียมมาเด้อเพิ่นเอาบ่ได้
พี่นี่เห็นบ่ แตกเขิบแตกเขิบอยู่นี่ โอ้ มันสิแตกดินแตกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยหัวน้อยๆนึงผสมมาแตกเขิบ พี่น้องนั่นสิแตกแบบนี้เลยพี่น้อง
เนาะ
เอาทุกอย่างว่าที่ควงหนาก็ได้เข้าป่าแล้วค่ะ สวัสดีอารมณ์ดีพี่น้องร้องเพลงเซยพี่น้องเอ้ย
เราเฒ่าเราเลยว่าหาแฟนทำน้อยแล้วว่ะ
<laughs> ถือแขวบ่ขอดแล้วพี่น้อง บ่ขอดซ่อม
มักบ่าวรุ่นน้องพี่น้อง
ซ่อนหัวพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
ก็สิมัก
ป้าเด็ดหัวใหญ่เลยหัวนี่
นี่ได้ เนาะไปเสื้อใหม่
นี่จะซีเรียสหลายพี่น้องเอ้ยซักนี่ก็ได้ร้องเพลงซะจักหน่อยเนาะ
หมักบอลรุ่นน้องพุ่น
ร้องเพลงมักบ่าวรุ่นน้องพี่น้อง ตามอันตามป่าตามดงนี่แหละบ่ขอพามาหาเบิดมื้อเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย โอ้บ่คือแตกเหือบคักแท้มื้อนี้ เบิ่งบ่แม่นแตกเหือบหลอกซะซะนี่ซื่อดอกเนาะ
เด้หัวไปทาง
ว้ายพี่น้องบ่ได้หลอกเด้อ
ว้ายเห็นเลย
นี่พี่น้อง
บอก เนาะของบางคนขึ้นมาใหญ่
นี่พี่น้อง บ่ได้แตกเหือบซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แกเฮ็ดอีสังละ
เอาไม้ขุดพี่น้อง
เอาหน่อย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  ไปเรื่อยๆ
มันบ่มันนะเพิ่น
เอาหน่อย ว้ายพี่น้อง
โอ้โก้ยหัวน้อย
เฮ็ดว่าหัวใหญ่
มาแล้วหัวน้อยๆบ่
สำกับปั้น
หัวน้อยหนึ่ง
มาแล้วซ้ำกับปั้นเล็กน้อย
สั่นกับปั้นเด็กน้อยมันก็ไข่อยู่
ก็ปั้นน้องอันเนยยังใหญ่กว่าแต่นะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหืนเด็กพี่น้องเอ้ยหืนน้ำเฉียมนี่แหละบ่มี ใจเนี่ย ปักปักพัก หุ่นดินง่ายบ่าว
โอ้บ่ขอดกับมานเด้อพี่น้อง
นี่บ่าวพอดนี่มาเอาให้แน่นี่ มาซึกซึกให้แน่เจ้าบาท
พี่น้องได้หลายเติบแล้วจ้าพี่น้อง
นี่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  คอยว่าแม่นคอยว่า
แม่นบ่
สีชมพูหวานแวว
เพิ่นอยากตัวเด้เพิ่นเนี่ย
มันสักน้อยบ่
เพิ่นตัวอะไรเนี่ย แม่น้องกิ๊กเตี้ยตัวแล้วตัวไอ้คุณอ่ะ
อันนี้อันนี้นะคอยบริตัวอันนี้
ตัวนี้บ่ได้ตัวดอก
ใหญ่แน่
อย่างน้อยก็ ไอ้สตาร์ทรถให้ได้ยังนี่
ฮะ
คือดินโข่งแท้เนาะ
นี่ นี่ บ่มีพี่น้อง เนี่ย บางคนเราคือบ่เอามันพี่น้อง
โอ้หัวบางใหญ่บ่ขอได้พี่น้อง
นี่เด้แม่ต้องกิ๊กก็ได้พี่น้อง
โอ้
โอ้เราเอาแต่หัวใหญ่ๆท่านผู้สาวเราก็มักของใหญ่เด้อพี่น้อง
ของสาวคนนี้มันบ่
สาวท่านที่น่ะมักรุ่นน้อง
มักบ่าวรุ่นน้องพี่น้อง
โอ้
เพลงซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
ว้าย เนาะบางคนเราคือบ่เอามัน
เพลงซื่อ นี่เด้นี่เด้นี่เด้แตก
เจ้าบ่เอามันเนาะบ่พอดเจ้าไปเลยนี่
โอ้ยบ่เห็นฮอดแตกซ้ำ <laughs>
มันน่ะเจ้า
มีแต่เฮือกับเฮือจังไสแอแล้วแน่เลยนะซับแล้ว
ซับแบบนี้ เอาซับ
มีหัวใหญ่เนาะ
โอ้ย พี่น้อง
หัวมันเบาหอดซะบัดเงาพี่น้อง
มันสิใหญ่กับบ่ใหญ่พี่น้องยาวอย่างเดียว
แต่นี่แล้วมาเด้ เงาขาศอกเลยผมบอกอุ้ย ใส่กระตุ่ม
ทั้งมือคุดทั้ง มีดเขี่ยพี่น้องเอ้ย
ทั้งเมียดเขี่ยเนาะ ทัศนีน่ะได้พี่น้อง มีแต่อันน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย
สมว่ามักผู้บ่าวรุ่นน้องหั่นแหละเนาะ
ต้องเพลงอยู่บุ่มอยู่เนาะ
<laughs>
นี่นี่นี่ชะนี่นี่แตกหกนี่แม่นแล้วนี่
เอา แต่กันตานะไม่รู้
อุ้ย
สีทนได้พี่น้องเอ้ยตากแดดบ่เป็นหยัง
ดำดีสีบ่ตกหั่นแหละ
ทั้งสีดำแต่ภายนอกพี่น้องแต่ใจบ่ดำเด้อพี่น้องเอ้ย
ใจดีขาวสะอาดน้อง
ใจดียิ้มได้อยู่เบิดมื้อพี่น้องอารมณ์ดีอีก
อารมณ์บ่ดีอยู่ได้เด้
<laughs>
นี่เนาะนี่สิเบิ่งสิขุดเบิ่งหัวนี่มันสิใหญ่บ่เนาะ โอ้เพิ่น
เพิ่นอีหยัง
เพิ่นใหญ่หัว
เพิ่นใหญ่หัวมันน่ะ หัวมันน่ะเพิ่นใหญ่หัวมันน่ะ
ใหญ่บ่ซ้ำหัวอีเนยซ้ำบ่ซ้ำหัวน้องเนยซ้ำพี่น้องเอ้ย
หัวมัน
หัวน้องเนยหัวใหญ่น่ะ
เลยใหญ่ ตักเด้อเนาะ
มักแต่แท้ได้นี่มันอันนี้นะมาเศร้าป้อนบนลายอันเลย
กิน ทั้งเต็ดทั้งกิน กินของมา นี่กันนะ
เอาเรียบเนาะเอ้ย งัวควายเขาจะมาโลกกินเลย
แสงแดดกับบาดบดบาดมีนะพี่น้อง
บาดแจ่มมากอะจนบ่เห็นหุ่งแล้วพี่น้อง ให้ดอกที ยอดยังมาแรงแหละพี่น้องไปเบิดมื้อ
ไปทางนี้
รอจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยจักสิย่างฮอดนั่นหน้าแม่น้องกิ๊กหรือบ่นี่พี่น้องเพราะว่าจอดรถไว้อยู่พุ่นเนาะ หามากนึงก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ยไกลเลยพี่น้อง
หาเมื่อบัดเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อสิย่างฮอด หรือว่าสินั่งท่าบ่ขอดบ่ให้เพิ่นไปเอารถมาหับบ่เนาะ เพื่อสิย่างฮอด
ญาติบอกกอดเมื่อเลยเห็นไหมคะ
เพื่อสิย่างฮอดเนาะ ไกลพี่น้องเอ้ย ป้าสนีได้หัวบากใหญ่พี่น้อง หัวบากใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยเบิดสุดใหญ่สำนั่นแหละพี่น้องนี่
จักไผขุดแล้ว
นี่นะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
สงสัยบ่าวขอดอยู่
ขุดแล้วบัดบ่เอา แล้วนี่มาง่ายเอาซะ ไม่ใช่แต่ในบ้านหัวใหญ่เนาะ
หัวพี่ใส่อีแหละ
พูนพี่น้องพูดสีดังๆ เลยพี่น้องหัวมัน จับกินไปเลย
กินดิบก็ได้
ที่ถูกควบแล้ว
อันนี้มันปลูกธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ปลูกถิ่มไว้ป้าไว้แล้วก็มาขุดเอาหัวมันพี่น้อง
หัวมันเนาะพี่น้อง
หัวมัน
หัวมันได้พี่น้องเอ้ย
นั่นๆๆอันนี้เอ้ย
หัวน้อยๆเอาเนาะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
เอาเบิดเลย
ปลาไว้หัว
เบิด งัวสิมากินพี่น้องเอ้ยงัวสิมาโทษเบิด
งัวบ่มักกินดอกมันน่ะ มันมาแล้วก็ได้ คนว่างัวมักกินมันน่ะมือกล้อง
งัวน่ะมากินเครือมันจ้าที่ฉันเว้านั่น
คนมักกินหัวมัน
พอแล้วพี่น้อง
พอแล้วเหรอ
เอามาให้พี่น้องดูดิ
เอามาพี่น้องเบิ่งดูว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด
น้อง
กระตาก็บักใหญ่เติบได้พี่น้อง
ป้าพี่น้อง กำลังมัน
กระตาก็บักใหญ่เติบพี่น้อง
น้อง
อุ้ยแสงแดดแห้งลายพี่น้องเอ้ย ได้เต็มตา
เบิ่งในหัวใหญ่เพิ่นบ่ฮักเนาะพี่น้อง ฮักให้เพิ่น
แม่นโอ้ยบ่สลาดฮัก
เอามาดูเสียมเจ้าน่ะเสียมเจ้าบาทหนึ่ง
กินน้ำเนาะ
ได้เต็มตาพี่น้องเอ้ย
ป้าโทษพี่น้อง
เมื่อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคน สบายดีพี่น้องได้ก็ ได้มันพี่น้อง
มันเนาะ